เออ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มากินข้าวนำกัน
กินเลย มันอยาก
ใช่อยู่ นี่เก็บที่บ้านเนี่ย
มันหิว ช็อตเด็ดครับ ช็อตเด็ด
จะไปใส่เลี้ยงบ้าน
เมนูเด็ด
โอ้ ลงผ้ากลางผ้าเขาเลย
เจิม
เจิมบ่ ครับ เจิม
แซ่บคือเก่า
จะมากิ๋นในบ้านข้าก็กั๋วมาต้ม นี่นะ ก็คือว่าก็คืออันคือออกพวกเขา
เออ คืออยู่หั้นเนอะ สักวัน
เอาไป ชุดนี่มึงเอาไป เอ้า ไม่มีเงินว่ะ ไม่ใช่ลากเมียมันเท่าไหร่ล่ะ เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
มันมาเองมันเอง
เอ๊ะ มาเจ็บมั้ย
อ๋อ
เมียผู้สาวว่าไงอ่ะ
อีนั่น
เมียผู้สาว เมียผู้สาวงาม
แล้วมันเต้นอะไรอ่ะ มันเต้นอะไรอ่ะ ฮะ
จะตื้อหนัก ลูกยังว่าจะตื้อหนัก ยืนยันน่ะ ยืนยันน่ะ ฮะ จะตื้อยืนยัน ไม่ยอมแพ้เลย
กูฮู้ละไม่ดีอ่ะ
ไม่ยอม
กูฮู้ละ
อันนี้เนี่ยภาษาเจ้า มันต้องดูบอกไปเอาดูอ่ะ
อ๋อ กั๋วบ่ ไฟแช็กนี่นี่กั๋วบ่ กูอยากเจอมีดบ่ เวลากูนอนแล้วกูอยากเจอมีดบ่
ถ้าแม่กกของกกได้
เนี่ย
แต่แม่นั่งกกอันลูก
บ้านกูบ่กก บ้านกูบ่ได้ย้าย กูจะกกอันลูกนี่แหละ กูไม่หนีนะ
มันเหลือมันเอาแล้วก็ไม่ได้อ่ะ
เออ ถ้ามันเหลือไม่ได้ก็เอาแก่โคกตั้งเอา
แม่จ๋าอย่า
แก้วมาเลย หัวเนาะ หัว หัวก็นี่ก็ต้องแต่งตัวแต่ละนี่หอมชัด
ๆ แล้วอย่าไปปิ้งอาหารซ้ำนะ
แน่ใจอะ
นี่ เอาไป มา ไม่อยากหน้าพ่อจะเอาของเมียเนี่ย
นี่ กำกะละ สองกำกะละ มันจะลากกูกะ ฮะ
เอาไป
แน่จริงเอาเสียบอลนะ อันนี้มันใช่หน้ามึงอะไรอะ ฮะ ฮะ มันจะไหน มึงปักหน้ามากู หน้ามากูนี่
นะ เมามาแล้วให้ดูมัน นะ บอกมันเนาะ มันมีผู้นอน มันบอกมันบอกนี่มาเนี่ย มันจะมันอยู่ด้วยเนี่ย
อ๋อ มันจะไหน อีหล่า
เอาหมดเลย เอาหมดเลย ของมึงนี่นะ หัวมันลุกนะ
อ๋อ
แล้วมึงจะทำหน้าหัวลงอ่ะ
มึงอู้อีกเหรอ นี่ มึงมายุ่ง มึงยุ่ง
เอ๊ะ อ่ะ เดี๋ยว
นี่
เข้าไปนี่นะ ออกไปนี่ก็ได้อยู่
ห้ามมันมุดแม้แต่น้อยเดียว
เข้าใจนะ เอาทั้งหมดเอาลูก
พอละ ยานหมด ยานหมด มึงเอาเสื้อในหน้ามาใส่กูจะบอกว่าอะไร มึงเอาเสี่ยวหน้ามาใส่ มันเจ็บใจกู มันเจ็บใจกู มึงเอาเสี่ยวหน้ามาใส่เนี่ย ฮะ ที่ไหน ของกูนี่มันแย่กว่าปอแม่ มึงเอามันแย่กว่าปอ
นะ ได้เลย ปี้มึงอย่ามึงไปเถอะ มึงอยู่ได้เลย มึงบอกว่ากูนั่นนะ แต่ปี้มึงเหมือนกัน นะ มึงไปอยู่กับปี้มึง มึงอดเอา มันที่หลัง เคยทุกวันนี้เคยก็มาได้ดีๆ จอประกาศมาใช่ครับหัว
หน้ามึงแล้วแบบกูใส่หัวมึงอะ ฮะ ทุกวันนี้มึงมีเงินกี่บาท มี 10 กี่ 20 อะ มี 100 กี่ 200 อะ ฮะ
โอ้ แม่ครับ มันเรียกว่ารัฐบาลผู้ใหญ่
จ่ายไป จ่ายไป
ก็บอกจะเก็บลูก เพราะว่าใช้จ่ายได้ตามกฎหมายอะ
โอ้
อันนี้ให้ออกมาหาราชการก็มาทำเดือดร้อน ให้ซื้อรถวีโก้
แน่ใจ
แม่ขอไปแล้ว
ขอไปแล้ว แล้วมีเท่าไหร่
ไหน
เหลือเท่าไหร่ที่จะกู้ซื้อวีโก้อีกแก
600,000 บาท
จ้ะ โอ้ มีอะไรกูเช่ากูมาหมดละ
โอ้ แม่เข้าใจนะ
หัวเนาะหัว แก้วมาแบบนี้ เนี่ยนะ มันเศร้าอกเศร้าใจมากกะ ฮะ ของอีหล้านี่มันใหญ่ มันยาว มันเต่งตึง มันบ่หย่อนบ่ยานกะ ใช่ไหม ใช่ไหม มันใหญ่ ใช่ไหมกะ ของกูนี่กูใส่ มึงก็เลิกกับกูเลยอะ ฮะ มึงเลิกกับกูอีกอะ เอาอะ แบ่งสมบัติเลยอะ อ่ะ มี ไม่มีนาแบ่งกันเสี้ยง เอา ที่บ้านนี่แบ่งกันมา
โอ้ แบ่งของมึง
มึงเอาไปเลยเสา มึงจะเอาหลังคา แต่มึงว่ามึงหลังคามึงลงแตกแม้แต่แผ่นเดียว หลังคาแผ่นไหนแตก แตก
แบ่งได้นี่เนี่ย มึงจะเอาเสาไปก่อนเนี่ย
มึงเอาไป มึงเอาหลังคา